พาชมบรรยากาศของงานตรุษจีน King Power ยามค่ำคืนนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆของงานแล้วนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศส่งท้ายนะครับ วันนี้ก็ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับงานตรุษจีนนะครับ ที่ King Power รางน้ำเขาจัดนะครับ ก็จะเป็น งานที่มีทั้งที่ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ของกินอร่อยๆนะครับ ดนตรีก็มีบ้างเป็นบางวันนะครับ ช่วงกลางคืนก็จะได้แสงประมาณนี้นะครับ ก็จะได้กลิ่นหอมๆของอาหารนะครับ แมลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันนะครับ งานจะมีถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนอาหารนี่ก็จะปิดประมาณสองทุ่มนะครับ ถ่ายช่วงกลางวันไว้แล้วรอบสองรอบนะครับ แสงสว่างจะล่อแมลงเล็กน้อยนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะรื่นรมอยู่นะครับ แม้ว่าอากาศจะร้อนไปสักนิดนึงนะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนจีนนะครับ ค่อนข้างจะหนาตาอยู่อุ๊ น้องก็ยังคลานต้มเตี้ยมต้อแต้อยู่เลยนะครับ มาเที่ยว มาเที่ยวกับคุณพ่อนี่เองนะครับ จะนอนแล้ว คุณพ่อคนจีนนะครับ น่ารักเชียว มากับคุณลูกตัวน้อย เป็นบริเวณด้านข้างๆข้างหลังของโดมนะครับ แสงสียามกลางคืนนะครับ ก็จะออกมาแนวๆประมาณนี้นะครับ ครับ ผมก็พามาชมนะครับ การจัดแสงนะครับ ของยามค่ำคืนนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นดอกเรืองแสงนะครับ ตรงบริเวณเคาน์เตอร์ตรงกลางนะครับ ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารกันได้นะครับ สำหรับอาหารที่ซื้อในงานนะครับ ก็สามารถมานั่งทานตรงนี้ได้นะครับ วันนี้ไม่มีดนตรีนะครับ ถ้ามีดนตรีก็สามารถชมดนตรีกันได้นะครับ การเก็บบรรยากาศส่งท้ายนะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีน สองศูนย์สองสี่ นะครับ เป็นปีมังกรนะครับ มังกรชมพูนะครับ ทำไมติดว่าแมลงค่อนข้างจะเยอะไปสักนิดหนึ่งนะครับ รวมๆก็บรรยากาศใช้ได้อยู่นะครับ นี่ก็เขาก็เริ่มปิดกันบ้างแล้วนะครับ
จริงๆแก๊งนี้ก็ได้นะแก๊งนี้เขาก็เล่นอยู่เจอกันเองต้องไปไหนกัน ฝั่งนี้ก็เล่นเหมือนกันกันได้นะ
ร้านมิชลินนะครับ กับข้าวกับปูนะครับ
连续十三天，精彩不停 A R 龙则在黄道接好运，可获得。
ก็มีที่นั่งสำหรับ ชิมอาหารอร่อยๆนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการทิ้งทวนเทศกาลตรุษจีนนะครับ สองศูนย์สองสี่ นะฮะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ